Say, I came here tonight to get you out of my mind. I'm gonna take what I find. Oh, oh yeah. So open the box, don't need no key, I'm unlocked, and I won't tell you to stop. Oh, oh yeah. I don't need to know where you've been. All I need to know is you and no need for talking. So don't even tell me your name. All I need to know is your place, and let's get rockin'.
ทางสถานีโทรทัศน์กองทัพบกช่องเจ็ดด้วยเช่นกันนะครับสำหรับการประกวด
ใช่ค่ะ
Miss Tiffany Universe ในปี สองพันสิบสี่ นี้ครับ
เราเปิดตัวกันด้วยการแสดงอลังการที่สวยงาม และสำหรับ Miss Tiffany Universe ประจำปี สองพันสิบสี่ ผู้ได้ครองมงกุฎมูลค่า ห้าแสน บาทและของรางวัลอีกมากมาย ได้แก่ หมายเลข ยี่สิบเอ็ด ค่ะ คุณณิศาเกต
ชนะเลิศอันดับหนึ่งด้วยเช่นกันนะครับซึ่งในโอกาสนี้ครับน้องเน็กนะครับ Miss Tiffany Universe สองพันสิบสาม จะเป็นผู้มอบมงกุฎและสายสะพายให้กับ Miss Tiffany Universe คนล่าสุดของเรานะครับ ทั้งมงกุฎ
จบคณะอะไร
คณะคหกรรมศาสตร์ค่ะ
แล้วอยากทำงานอะไรอะจ๊ะ
อ๋อ ตอนนี้คืออยากเป็นดีไซเนอร์ค่ะ อยากมีห้องเสื้อเป็นของตัวเองค่ะ
แล้วหลังจากได้ตำแหน่งแล้วเนี่ยอย่างแรกที่จะทำคืออะไร
อย่างแรกที่จะทำเหรอคะ ไปขอบคุณคุณย่าก่อนค่ะ
ที่บ้านเอ่อเขาเรียกว่าอะไรที่บ้านให้โอกาสในเรื่องนี้ยังไงบ้างคะ
ที่บ้านสนับสนุนเต็มที่ค่ะ
อันนี้เป็นคนจังหวัดอะไรเอ่ย
ประจวบค่ะ
แม่มาด้วยมีใครมาเชียร์บ้างคะวันนี้
ค่ะ มีคุณแม่มาค่ะ
ได้ตำแหน่งนี้คิดว่าประสบความสำเร็จแล้วหรือยังคะ
ประสบความสำเร็จค่ะ ทั้งด้านการเรียนแล้วก็ด้านการประกวดด้วยค่ะ เวทีนี้คือเวทีที่สูงสุดแล้วสำหรับสาวประเภทสอง
Miss Tiffany Universe นะครับของเราก็จะเป็นตัวแทนของประเทศไทยในการเข้าประกวด Miss International Queen